สวัสดีครับ วันนี้ผมเอกชเอมก็จะมา แนะนำวิธีเล่นแบบสเปนหรือว่ากีตาร์ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสไตล์แบบ Flamenco ซึ่งวันนี้ผมได้กีตาร์ตัวนี้มาครับเป็น Gotar Wish ซึ่งเป็นกีตาร์ที่เหมาะกับสไตล์เพลงแบบสเปนเพลงแบบ Flamenco ยิปซีหรือว่าพวกคาลิปโซอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่ากีตาร์ที่เป็นแนวสเปนแบบนี้เวลาตีคอร์ดจะตีค่อนข้างแรง ฟาดเรียกว่าฟาดนิ้วลงไปได้เลยนะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยกีตาร์พวกนี้ก็มักจะมี pickguard ที่ป้องกันการกระแทกหรือว่าการขูดขีดของเล็บที่ที่ตรง soundboard ด้านหน้าเป็นอย่างดีทำให้เวลาเราเล่นกีตาร์เนี่ยเราไม่ต้องกลัวว่ากีตาร์จะเป็นรอยนะครับ เนี่ยเราก็ฟาดไปได้เลยหรือบางคนชอบแบบ สามารถเคาะลงไปบน soundboard ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าไม้หน้าจะเป็นริ้วรอยอะไรนะครับก็กีตาร์ Gotar Wish ตัวนี้นี่มี cutaway ด้วยเล่นค่อนข้างจะง่ายใครชอบแนวแบบสเปน Flamenco หรือว่าชอบโซโล่แบบ sound แน่นๆนะครับ sound เสียงกลางๆชัดๆเนี่ยก็น่าจะเหมาะกับตัวนี้ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตีคอร์ดเหมือนในตอนต้นคลิปที่ผมอลองเล่นดูนะครับก็คือการตีคอร์ดแบบสเปนหรือว่าการตีคอร์ดแบบหมุนข้อมือ ผมใช้คำง่ายๆแล้วกันการหมุนข้อมือของกีตาร์สเปนเนี่ยทำให้ ตีคอร์ดได้เร็วโดยขณะที่มือเนี่ยยังขยับไปไม่เยอะเท่าไหร่เลยแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับก็คือทางนิ้วเนี่ยหมุนข้อมือไปสบายๆแต่ว่าโน้ตออกมาเร็วกว่าการตีคอร์ดทั่วๆไป วิธีการฝึกของผมคือแบบนี้ครับก็คือให้ฝึกจำ stroke ของมือหรือว่าทิศทางของมือสามแบบด้วยกัน ก็คือการตีคอร์ดลง โดยการตีคอร์ดลงแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าตีแขนลงไปนะครับผมใช้ลักษณะของการกางมือออกแล้วใช้นิ้วประมาณชี้กลางนางเนี่ยฟาดลงไปแล้วแต่ว่าจะโดนกี่นิ้วก็แล้วแต่ถนัด หนึ่งอ่ะ ตีลง สองนิ้วโป้งตามไปเป็นอย่างที่สองครับแบบนี้ ส่วนสามก็คืองัดนิ้วโป้งขึ้นเป็นสาม step หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามแบบนี้สาม step ซึ่งเวลาฝึกเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่า มันขัดจังหวะเช่นหนึ่งนิ้วโป้งห้ามตามไปนะครับแล้วค่อยตามไปในจังหวะที่สองแล้วก็หลังจากที่นิ้วโป้งลงปุ๊บนิ้วโป้งจะต้องขึ้นเป็นจังหวะที่สามในขณะที่ขึ้นเนี่ยนิ้วอื่นต้องตามขึ้นมาด้วยแบบนี้ เห็นไหมครับว่ามือต้องทำลักษณะแบบนี้ หนึ่ง สอง สามเพราะว่าถ้านิ้วอื่นไม่ตามมาก็จะตีคอร์ดจังหวะถัดไปไม่ได้หนึ่ง สอง สาม วิธีฝึกก็คือฝึกช้าๆ โดยที่สำคัญก็คือเราจะต้องเปิด metronome ลงด้วยนะครับ ผมตั้งไว้สักประมาณ เอาสัก เก้าสิบ แล้วกัน บางคนอาจจะ แปดสิบ หรือร้อยหนึ่งก็แล้วแต่ถนัด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็คือดีดตามจังหวะความเร็วของ metronome ที่เขาเรียกว่าเป็นดีดแบบตัวดำ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ใครที่ยังไม่คล่องก็ให้ฝึกไปช้าๆแบบนี้ก่อนนะครับ ทีนี้เมื่อเราดีดจนคล่องปุ๊บเนี่ยให้เพิ่มความเร็วของมือเราเป็นคาเบ็ดหนึ่งชั้นครับ หนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสองและสามหรือนับเป็น หนึ่ง สอง สาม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  แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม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  ลงลงขึ้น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  ถ้าใครยังไม่อยากกดคอร์ดก็ดิดกดบอร์ดไปก่อนได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากฝึกเป็นคอร์ดก็กดคอร์ดง่ายๆลงไป อาจจะ A minor อันนี้ก็คือการดีดแบบคาเบ็ดหนึ่งชั้น ทีนี้ถ้าใครฝึกคาเบ็ดหนึ่งชั้นจนคล่องแล้ว ให้ฝึกเป็นสามพยางค์ครับ ก็คือ triplet note หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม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  หนึ่ง แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ก็จะได้ความรู้สึกแบบ triplet note หรือสามพยางค์ ทีนี้ในส่วนที่ยากที่สุดก็คือให้ฝึกเป็นคาเบ็ดสองชั้นหรือ สิบหก โน้ตครับ แบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง มือมันจะวิ่งเร็วเป็นเท่าตัว แล้วก็ ความคล่องเนี่ยก็จะต้องลงจบที่จังหวะของ metronome ภายในตัวที่ภายในสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง เราก็จะได้ stroke มือที่ฝึกแบบสาม step อ่าสาม stroke แบบนี้ลงลงขึ้นในรูปแบบความเร็วที่แตกต่างกัน อย่าลืมนะครับฝึกโดยใช้ metronome อาจจะตั้งความเร็ว metronome ไว้ที่ แปดสิบ ก่อน ถ้าเกิดว่าเรายังดีดไม่ทัน ก็คือมีเวลาคิดมากขึ้น หรือต้องต้องการความคล่องตัวก็เพิ่มความเร็วจาก เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบ ก็ได้ ซึ่งพอเป็น ร้อยยี่สิบ แล้วมือจะค่อนข้างเร็วมาก เพราะฉะนั้นเวลาเราเหวี่ยงข้อมือเนี่ยเสียงทั้งสามทั้งสามตัวจะต้องยาวเท่ากัน แต่น้ำหนักน้ำหนักความดังเบาจะแตกต่างกันตาม stroke ของมือที่เราฟาดลงไป ตัวนี้จะดังสุด ดีดลงแบบนี้จะดังสุด หนึ่ง สอง สาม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  หนึ่ง เวลาเราฝึกก็อาจจะใส่คอร์ดแบบพวกสเปนหรือว่าแบบพวกเม็กซิกันลงไปนะครับ ผมแนะนำคอร์ดชุดนี้ครับ A minor D minor G C F B half dim E เซเว่น sus โฟร์ แล้วก็ E เซเว่น ก็จะได้จังหวะประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ทางคอร์ดที่หลายๆคนนิยมเอาไปเล่นกันในเพลงแบบสเปนหรือว่าเพลงแบบ Flamenco นะครับ